โอเคผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมโจนะครับผมและก็วันนี้นะครับอยู่กับเกม rov เซิร์ฟเบต้าจีนนะครับ ก็วันนี้นะครับเซิร์ฟเบต้าจีนเนี่ยได้ทำการอัปเดตนะครับผม skin ใหม่ 2 skin ด้วยกันนะครับผมจะพาไปดูนะ แล้วก็มี skin อีก1 skin นะครับที่แจกฟรีนะครับใน skin ใหม่ 2 skin นี้นะครับผม โอเค ก็เข้าเกมมา แจกคูณ2ก็เลย พออัปเดตเสร็จก็แจกคูณ2กันนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้แจกของนะช่วงนี้เซิร์ฟเบต้านะครับ มันก็เลยต้องฟาร์มเองนะครับผมฟาร์มเองทุกๆอย่างนะครับ ก็ดีตรงที่ว่า skin เราสามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับ เพชรนี่จำเป็นมากๆนะครับผม โอเค เรามาดูกันว่าเซิร์ฟเบต้าแจกอะไรมั่งนี่ดู ดูมันแจก ดูอารับทั้งหมด 12 เพชรดูครับเหมือนเดิมเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า 2 skin นี้เป็นตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ถนัดของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับผม ถือว่าสวยเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวผมจะพามาดู ในบอร์ดฮีโร่ก็แล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับเป็น assassin ก่อนก็แล้วกัน assassin นะครับเป็นตัวอ้อยนะครับ พอดีเซิร์ฟเบต้าผมไม่ได้ซื้อทิ้งไว้นะครับ นี่เจ้าอ้อยนะครับ อ่ะดูนะครับผม นี่ skin นี้เลย skin ใหม่สวยปะ เนี่ย ดูดิ สวยนะ ผมว่าผมซื้อเลยดีกว่าเจ้าอ้อยเนี่ย ดูดิ โอ้โหอย่างเฟี้ยว ดูแต่งตัวดิดูดิ โอ้เฟี้ยวมาก เฟี้ยวอ่ะถือว่าสวยนะถือว่าสวยเลย ถือว่าสวยเลยสำหรับเจ้าอ้อยนะครับผมบอกเลยว่าผมซื้อเลยนะครับตัวเจ้าตัวนี้ โอเค ตัวต่อไปนะครับ เป็นเจ้า fighter นะครับ เป็น fighter เป็นเออรอนนะครับผม เออรอนหรือเออร์เลอร์นะครับ <laughs> แล้วแต่คนเรียกเลย บางคนเป็นเรียกไม่เหมือนกัน นะครับผม ก็เจ้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ skin เข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นะครับผม ถือว่าสวยเลยนะครับผม นี่ดู นี่อ่ะดูดิ ว้าแขนเป็นลำโพงด้วยว่ะดูดิโคตรเท่เลย โอ้ดูดิแขนเป็นลำโพง โอ้โห โอ้โหโคตรเท่ ดูดิ มีสาย RGB ด้วยเหรอดูดิโอ้โห โคตรเท่นะครับผม ว้าสวยสวยสวยถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยเลยโอ้โห โคตรโก้ดูรองเท้าแตะเด็โคตรโก้เลยรองเท้าแตะ เจ้าเออรอนเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเพิ่งมาใหม่นะครับ แล้วก็แจกฟรีในกิจกรรม เล่นครบนะครับ ครบสัปดาห์นะครับ ของเจ้าเออรอนนะครับ นี่เป็นถาวรเลยนะ ผมบอกเลยนะถือเป็นถาวรนะครับ ถือว่าโอเคนะ skin ใหม่ ไม่ได้แย่นะครับ เจ้าเออรอนแจกฟรีนะ ผมบอกกับทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามันเอา2เจ้าตัวนี้เข้ามาใน ลูกแก้วหรือยังนะครับ อ่ะขอดูก่อน อ๋อยังครับ ยังเป็นเซตเก่าอยู่เลยนะครับ ลูกแก้ว อ่ะยังเป็น skin เก่าอยู่นะครับ ก็ผมมีอยู่9ลูกนะครับ เดี๋ยวผมรอมันมาดีกว่า ผมดูดิมีตัวอะไรน่าเอามั่ง มีตัวน่าเอาก็มีแค่เวเลสตัวเดียวนะ สกัดนี่ผมไม่ชอบนะ สกัดมันดู เยอะไป <laughs> มองตรงดูเยอะไป ผมไม่เอาดีกว่า ผมรอเจ้าเออรอนดีกว่า หรือไม่ก็รอ skin เซตหน้านะครับ เดี๋ยวซื้อทิ้งไว้นะครับ ซื้อทิ้งไว้เรื่อยๆ แล้วก็ มี emo ใหม่ขึ้นมานะครับ emote ใหม่ ผมไม่รู้ว่าอันไหนนะ ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวย เป็นไง สวยปะ โอเค ไปละ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากันละกันสำหรับ part นี้ก็อัปเดตแค่นี้แหละ เดี๋ยวเวลามันจะนานเกินไปนะครับผม ไปละ